สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวพามาเก็บผักสาบมาเบิ่งผักสาบนี่ฮ้อยจะมัน หายากคัก มันระบ่คือไปซื้อเขายึดตำต่างประเทศ ของอันพวกเขมรมาเจ็บมาขาย มันหลายโพด อันนี้ของเฮาสดๆร้อนๆ เก็บผ้าใหม่ๆสดๆร้อนๆ ตรงนี้ มื้อนี้แดดแดด มาผู้เดียว แต่ว่าคนก็ เต็มป่าเต็มเขาหรอกแต่ว่ามาผู้เดียว ผักสาบใหม่ๆพี่น้อง เก็บจากต้นสดๆ มันก็สิแซ่บกว่าเราซื้อมาจาก ที่เขาขายแถวช่องจอม เพราะว่ามันใหม่ มันสดดี แดดก็ฮ้อนฮ้อน ไปเก็บผักต้นหนึ่งสองต้นกันพ่อต้นหนึ่งนี่ก็เอาเป็นชั่วโมงก็สิได้ ทึ่งมดแดงทึ่งฮ้อน เหี่ยแตกเหี่ยแตนโอ้ยจะมันหายาก หาเงินบาท หาเงินบาทเงินสิบ มันฮ้อนเอาออกก่อน นี่หน่วย หน่วยก็มีแต่หน่วยงามๆอ่อนๆ กินสดเด้อพี่น้องกินสดกินสดกับปลาแดกบอนบ่ปลาแดกบองกับป่น แซ่บคักได้กินสดนี่ บ่ต้องต้มยาก มึงหน่วย พอผักจะต้นเดียว เอาอยู่ผู้เดียว มวนอยู่ผู้เดียว บางหน่วยก็แก่ ช่วงมันเกิดใหม่ๆมาหายากหลายก็บ่มา วันนี้ข้าเบิงผักเบิงอันนี้อยู่สวน ต้องไปขายผักแน่ เมื่อยก็เลยบ่ได้มาบัดนี้มามื้อนี้ยังก็แก่เบิด ต้นใดเข้าไปเขาบ่พอ เบิ่งบรรยากาศแดดแหงกี้ดีอยู่ตีนเขา นางเศร้าเมื่อยกินเขา จะข้าวน้ำกินกระเบิดแล้ววัน อยากไปหาอีกจังได๋สิได้ไปเนาะนี่เนาะ มีหมู่ผู้หนึ่งมาก็จะไปทางใด ไปคนละทางมานำกันอยู่ย่ามไปไปคนละทิศละทาง เลือกก็หน่วยไว้ต่างหากก่อน มันสิเต็งใบมันซ้ำ มาเด้อ ท่านผู้ชมเอ้ยมาเก็บผักสาบน้ำกันเด้อ แม่สวดลวดมาเก็บผักสาบ อยู่เขาเลาะหน้าเจ้าของนี่ว่าสิมาได้ผู้เดียว เห็นมาลำโมได้เวลาขึ้นเขาขึ้นป่ากับไปคนละทางคือเก่า บ่เห็นหมูจักเทีย หมูพี่น้องคอยเอาต้นเดียวก็ได้บักหลายหนึ่งผู้เดียวโอ้ยข่อยดีใจบักอย่างคักละมื้อนี้ บ่ได้มาหลายมื้อแล้วมาบัดนี้ได้บักหลายเลย เศร้าเมื่อยจะข้าวกินเขาวแล้ว ก็สิไปหา ไปหาอัน ก็เอาใบมัน ใบดอกมัน หน่วยคือสิบ่เหลือดอกสวยแล้ว บ้านอื่นมันก็มากคือกัน แดดฮ้อนฮ้อนท่านผู้ชม แดดฮ้อนคัก คันเบิดน้ำนี่ว่ามันสิ ตายกลางเขาหมดเลยเด้อ แต่น้ำเบิดนี่ฝ่าวลงมาเลยอยู่โดนบ่ได้ ผักสาผักอีนูน หลายเติบ หน่วยแก่ก็มีหน่วยอ่อนก็มี เกาะลงมาแล้วแก่ก็กินได้คือกัน ต้มเดี๋ยวอัน เอาซ้อนขวดตักกินนั่นข้างในกระบอกมันนั่นแห้งแสบ ผู้บางคนหน่วยอ่อนเพิ่นก็ โอ้เพิ่นกินแต่หน่วยแก่อ่อนเพิ่นบ่กินหน่วยแก่ ของมันหายากเขาก็กิน ทั้งแก่ทั้งอ่อนนั่นล่ะ ผักสาบบ้านเฮาเด้อบ่แม่นมาจากเมืองนอก ของป่าบ้านเฮาเบิ่งดอกมัน ใบเอาไว้ต่างหาก หน่วยเอาไว้ต่างหากมันเต็งกัน จะสิฮอดบ้านซ้ำเบิด อุ้ยไปแดดคักแดดแท้แท้ มีแต่หน่วยเลยมื้อนี้มีแต่หน่วย ทั้งหน่วยทั้งดอก มาพออยู่สองต้นเอาจนวิ่น เอากับบ่เบิดมันสูงเอาบ่ได้ นี่ใบออกเขี้ยยาวแล้วบ่ได้มาตั้งหลายมือ อย่างน้ำผักน้ำหญ้า มาบัดนี้ยังกับทั้งแก่ทั้งอ่อน มันห่อนแบ่งออกจากถุง ใส่ถุงไม้ ทับกันเลยสิห่อนสิเอาสิลวกเบิดอากาศห่อนคัก ห่อนจนถอดเกิบบุดถิ่มแล้ว น้ำกินกระเบิดจังไดสิได้ไปหาอีกเนาะบาดนี่ ผู้หนึ่งกับบ้านนี่ออกมาอยู่ห่อนหลายออกมาก่อนเขา ห่อนจนถอดเกือบถิ่มแล้วพุ่นเบิดน้ำสองสามขวดขวดหนึ่งถิ่มในป่า ทึ่งห่อนทึ่งหนัก เฮ้ย เอาหยากคักก็สิได้ กันบ่พอแล้วมันคัก นี่พออยู่ต้นหนึ่ง